ล่าสุดกานต์เคลื่อนไหวอีกรอบโพสต์เดือดเธอคนนี้แปลกมากหลังทนายเจมส์แนะรักแม่อย่าทำร้ายแม่ จากกรณีดราม่าระหว่างกานต์วิภากรที่ออกมาโพสต์เดือดต่อว่าดรีมแฟนสาวของเสือลูกชายของตนด้วยถ้อยคำที่รุนแรงผ่านสื่อโซเชียลต่อมาเสือและกวางเดินทางมาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางพร้อมกับดรีมแฟนสาวของเสือเพื่อปรึกษาขอให้ศาลคุ้มครองสวัสดิภาพและขอให้มีการตรวจสภาพทางจิตเวชมารดาของตนจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในสังคมออนไลน์กันอย่างแพร่หลายซึ่งทนายเจมส์นิติธรแก้วโตโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวมีข้อความว่ารักแม่อย่าทำร้ายแม่จบแบบเงียบๆดีกว่าไหมผู้ใหญ่ที่ยืนข้างๆเด็กให้สติเด็กด้วยชนะพ่อแม่ยังไงก็บาปเชื่อผมเถอะจนชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะต่อมาทางด้านดรีมก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของทนายเจมส์พร้อมข้อความระบุไว้ว่าเป็นทนายที่ความคิดป่วยมากค่ะและล่าสุดค่ะกานต์วิภากรได้โพสต์ภาพล่าสุดลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นระบุไว้ว่ารักแม่คือความคิดป่วยแปลกนะอีนี่ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากอย่างคอมเมนต์ที่ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะใจเย็นๆนะคะตอนนี้อย่าอ่านข่าวนะเราเป็นกำลังใจให้นะสำหรับน้องคนนี้พอเถอะค่ะพี่การอย่ากล่าวถึงเขาเลยหนูเชื่อว่าแม่แม่ทุกคนดูออกและเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรแม่ทุกคนกลัววันนี้ที่พี่การเผชิญอยู่ ใจเย็นนะคะใช้สติให้มากที่สุดปล่อยเขาพูดไปค่ะคุณการต้องอย่าใจร้อนนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย